สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณนะครับเราขี่จักรยานกันอยู่
โอ้ โคตรมีความสามารถอ่ะ
นี่ละนี่น้องเอนะครับข้างหลังก็มี น้องการมันไหน
ไปขี่เข้ามาเข้ากล้องเร็ว
เอามาเข้ากล้องเลยนะ
เห็นยังอ่ะ
เห็นแล้ว น้องการแล้วก็มีออมอยู่ข้างหลังอ้าวออมอยู่ข้างหลังนู่นนะครับนี้เรากำลังขี่วนรอบ เมืองโบราณเอาเท่าที่ความสามารถจะมีนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆรู้สึกว่าไม่เปียกน้ำเลยเพราะไม่มีใครเล่น ไปทางไหนดีอะ
รู้สึกว่ามันเปลี่ยนน้ำเลยโครม
ไปทางไหนอะ
ซ้ายละกัน
อ่ะตายแล้วล่ะ
นั่นงานวิหารล้านช้างและหอไตรพระธาตุพนม
โอเคแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเรากลับไม่ถูกเราก็โทรหาพี่เอ๋ให้พี่เอ๋มารับเรา
เรากะว่าจะมีคนเล่นเยอะแต่ตอนนี้ไม่มีคนเล่นเลย
แห้งเลยค่ะ
ตัวแห้งตอนนี้ตัวแห้งกันหมด ตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ชาวนานะครับ นี่พิพิธภัณฑ์ชาวนา
ก็ใช่อ่ะดิ
ค่าเข้าที่นี่350 บาทนะครับราคาก็ สูงอยู่แต่ว่าบริการข้างในก็เยอะนะครับมีรถรางด้วย มีรถกอล์ฟก็เสียชั่วโมงละ700-800ประมาณนั้น แต่ว่าเราคนไทยเราก็ขี่จักรยานพอมีจักรยานฟรีให้ขี่
อ๋ออันนี้ไงพระธาตุที่เรามาซ้ายไหม
ซ้ายไปไหนอะ
ไม่รู้อะซ้ายไหมล่ะหรือไงขวาซ้ายขวาเลย เอ้ยนี่มันเมื่อเช้านี่นะ
ใช่
ไปไหนดีอะ นู่นไหม
มันอ้อมตรงไหนอะ
เรามาเมื่อเช้า ไปนู่นดีกว่า แล้วก็กลับไม่ถูกละ
<laughs> เราขี่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะวนกลับไปตรงจุด ที่เราพักกินข้าวแต่ว่า เรากลัวจะกลับไม่ถูก
จะ
ยังไงก็เดี๋ยวขอตัวไปขี่จักรยานก่อนนะครับแล้ว ค่อยมาเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ
ว้า ทำอะไรอ่ะ